เพชรภูผาเอกปู่ยีนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเป็นเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ภูเก็ตไปครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีเพชรทองขวัญโนรินตันครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่า
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบทุกครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรสุริยา
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยัง
คือไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ได้ดูคลิปอะไร
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเขาครับ
แล้ววันนี้เราอ่าวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ดูดันครับ เอ่อรอชมบนเวทีดีกว่า
ก็ต่อยไปตามสไตล์ก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาแก้ไขตรงนั้นเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องแปดครับ
ช่องแปดวันนั้นเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาอันนั้นชั่งต่อยใช่ไหม
ครับ
ต่อยเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
สี่สี่สี่เอ๊ะห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ถ้าเป็นปอนด์นี่ประมาณเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบประมาณ
อืมแล้วแต่วันนี้เรามาต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
เมื่อกี้สอบน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกินอยู่ขีดนะครับ
อ๋ออุ้ยสบายสบายเลยเดี๋ยวเดินไปเดินมานี่น่าจะหายไปแล้วเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายแล้วป่ะ
พร้อม
พร้อมเลยนะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
เยอะอยู่ครับจำไม่ได้
หลักร้อยได้ไหม เกือบ
เกือบเกือบถึง
อืมเราคนจังหวัด คนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดพัทลุงครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ขอช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบใจมากน้องชาย